I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started and you place me.
ก็โอเคนะครับผมก็อยู่กับผมนะไอ้สัตว์ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อยู่กับแขกรับเชิญอยู่ กี่คนวะสี่สามสองสาม
เย้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
ไปไหนวะไปไหน
เปิดตัวอย่างกับพระเอกหนังไทย
ไปไหน ไปไหน
โอเคก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมในรายการ
ไอ้เหี้ย
KLOI Gamer TV นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
มึงลืมชื่อมึงลืม
3 คนนะครับ
โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ
คุณนัทแล้วก็คุณเคนแล้วก็คุณออยนะครับ
เราอยู่
อีกเช่นเคย
กับใคร อยู่กับ channel
วันนี้เรามา cast Minecraft นะครับโอเค
กวนตีนกูดิ
ป้อมปราการของผม
ใครตีผม
จอชอ
ใครตี
ชอชอจอ
โอเคมากดกันเถอะมากด
ตา เฮด
ไอ้เหี้ย
ช็อต
กด
เดี๋ยวผม
ดูชื่อก็รู้ใครคิวนะครับผม
ตีบ
เฮ้ย พี่ไม่ได้คิว พี่ไม่ใช่ชื่อสตีฟ
โอ๊ยให้โอ๊ตมันกดกันให้
เฮ้ยกูชื่อเหรอ
เดี๋ยว
โอ๊ตเป็นคนลง
โอ้ shit
ขอไปกดแป๊บ มีอะไรอยู่ข้างในเหรอ
เออค้างกดได้สองรอบ
กอง
อีกรอบหนึ่ง
รอบนึง
อุ้ยเหี้ย
เนี่ย
เนี่ย
เราผม
ไปเลย
มาตามพี่ดิ ตามพี่พี่เป็นคนเปิดเซิร์ฟ
สองรอบ
เจอเกาะเหล็กเว้ย
หนึ่ง หนึ่งเฮ้ยอาหาร สองแต่อุ้ยเดี๋ยวโลเลยสกลี
กูคนสุดท้ายก็ได้
ไปเลยเคน ไปเลยไปก่อนเลย
เออไปก่อนเลย
ได้ดาบแล้วไอ้เหี้ยได้ดาบเพชรใครจะเอาดาบเด็กบ้าง
มีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
มันเป็นเด็กสองคนที่กวนตีนที่สุดในสามโลกเอ้ยแต่อุ้ยสิว
โอ้ยใครมาตีกู
ไม่ใช่พี่แน่นอน
พี่นัท
พี่มีอะไรอยู่ข้างในเหรอ
กล่องครับพี่
ฮะ
ไปเลยเคน
มันเป็นสิ่งสำคัญนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เราได้อยู่ด้วยกัน
ขวัญน่ะ
กูได้ชุดเพชรเหรอโคตรเท่เลยโคตรโหดโหดสัตว์ลาดกระบัง แต่กูไม่มีลูกธนูเนี่ยดิ เฮ้ยพวกมึงกดกี่รอบ
สอง อ้าวทองกูใครโด
ไม่มีใครโดเลยบ้าเปล่า
ไอ้นี่โดไอ้เนี่ยโด
โอ้
กูให้มึงแล้ว
shit โอเค ไปตะลุยกันเถิด ไปตะลุยกันเถิด
ผม ไม่มีของซักอย่างหาอะไร
โรถ มากล่องมาที่กล่องมาที่กล่อง
นี่มาที่เอ้ยออยไม่ต้องออย
โอเคมาที่กล่อง
ให้พี่กดก็ได้อะ
เออ ไม่ต้องห้ามจะขาด
อะไร
เอาดาบไหม เอาดาบไป
เอา
หนึ่ง สองสาม
ขอบคุณ ซื้อ2 อันเลยเหรอ
ได้เปล่า โอ้โหได้รัวๆจะเทม
ได้เลย
<laughs> เนี่ยแหละ
อะไรเหรอพี่
เนี่ยมันเป็นบั๊กเห็นป่ะ พี่ให้ดาบนี่กับมึงแล้วพี่ดึงกลับแล้วมึงก็ได้ โกงสัตว์
รอบได้ไหม
ไม่ได้ ห้ามโกง
ได
โกงทีมึงโด้นตบ
โอ้โหกดกล่องกดกล่อง
ไม่ต้องออย ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องเอาชุดเกราะแล้ว
อะไรมา
ไอ้ออยไม่ต้อง เออ มันมีเสื้อแล้ว
มีเสียแน่นว่ะ
มึงต้องเอาหมวกไปโอ๊ต
คลิกมาแล้วพี่
มานะหนึ่งสอง
ขอ
เรียบร้อยแล้วพี่ดูนี่
ดีมาก
ขอกางเกงขอชุดเกราะเพชรรองเท้า
ไม่มี เฮ้ย แมวไม่ได้
ขอกาง
ไม่ได้ไม่มีไม่มี
ขอรองเท้าขอรองเท้าขอรองเท้า
เดี๋ยวเจาะหัวเดี๋ยวเจาะหัว ฮะรองเท้าไม่ได้รองเท้ารองเท้าไม่มี คุยอะไรเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ้าวกูได้เติมเงินจากพ่อมา200 บาท <laughs> ไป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 บู๊กันไปบู๊มอนกันเถิด
ไอ้เหี้ย
ไปบู๊มอนเร็วๆก่อนที่มันจะเช้านี่ครับดับเพชรแม่งเลย
ไหนวะไม่เห็นสักอย่างเลย
มึงจะไปไม่ไปฮะ
ผมไม่มีดาบ ผมไปบู๊ได้ไง
ไปแล้วเนี่ย
เออดาบอ่ะเอาดาบไปเอาดาบเหล็กไป พี่เป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในสามโลกเพราะว่าพี่มีดาบนี่
ไอออยก็มี
ดาบเพชรนะ
โอ้โหดาบเพชรเอาไหมผมเลยเนี่ย
เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ได้พี่
มานี่
ไปเราไปบู๊กัน
พวกมึงต้องไปบูมอนกันก่อน
พี่อุตส่าห์ให้ชุดเกราะกับเพชรกับ
ได้
ไป
เกล
เฮ้ยไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เห็นพี่ใส่
มานี่มานี่เร็วๆก็พี่ไม่มีกางเกง
กางเกงนะ
โอ้ยลี
เฮีย
เออไอ้หำ
มา
อู้หลี
พี่อันนี้มันเป็นไรอ่ะ
ช่างมันปล่อยมัน
ช่วงนี้เสียงดังอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยดูเหมือนว่ากูจะโดนดาบใครสักคนตีว่ะกลางหลังเลยอะ
ช่วยกูด้วยนั่นไง
นั่น โอ้ยไอ้เหี้ยช่วยตัวเองก่อน
ไปแล้วไปเก็บของแป๊บ
ไปเปิด
อ๋อ
หน้ามึงหยัง
บอลนะ เชี่ยกูติดดิส
หน้ามึงหยัง ไป
รอด
ดูกับไอ้
กูรอด
โอ้ จิ๋วมาจิ๋วมา
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
จิ๋วมาจิ๋วมาพี่
โอ้ยซอมบี้
จิ๋วเฮ้ย จิ๋วมา อ้าวใครอยู่ข้างในนี้เนี่ย
นั่น
เดี๋ยว
หลีชิด เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้เฮลมีพี่หน่อย พี่สัญญาพี่จะให้ดาบเพชรเลยถ้าใครไปช่วยพี่
ได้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 
อ้าวไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วพี่รอดแล้วพี่ไม่ให้แล้ว
เออ
ลาใต้
อื้อ
โอ๊ตมึงเอาเตียงกูมา
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
<laughs>
นี่ผมให้ ลูกธนูเอาไหมแล้วพี่แลกกับดาบเพชร
เออ ไม่เอามันกวนตีนเกินพี่ไม่ต้องการลูกธนู
ถ้างั้นรองเท้าอ่ะ
เพราะว่าพี่มีนี่แล้วเว้ย เนี่ยเคยเห็นเปล่า เนี่ยเคยเห็นเปล่า
อีดิ
ไปทีที่เฮียไอ้เฮีย
ดึม fucking ดึมดึมเออนอน
โอ้ กูอยู่ตรงนี้กูยังได้ยิน
ไม่เห็นมีเลย
กูขอดินกูขอดิน
เสียง
เอาไปดิ
กูกินแป๊บกูอยู่ กูคือ NPC ไม่มีใครมารบกวนกู
แล้วใครทำอะไรเนี่ยไอออยเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อิวกูก่อน
ไอ้เหี้ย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 จะตายแล้ว
เอ้ย
ใครช่วยจะ
กูก่อน
ช่วยด้วย กูจะตายแล้ว
แป๊บไม่อยู่แล้ว
เออ
หลับแป๊บไม่อยู่แล้วเอ้า creeper มันอาจ ไม่ใช่ creeper ละนี่มันคือนัดนี่ว่า
Creeper ไอ้สัส ถ้ามันพี่ก็สะใจอะดิถ้ามึงโดนอะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้จิ้ว ไอ้เหี้ย
creeper น่ะ creeper มันไม่ใช่ระเบิดแรงขนาดนี้
เฮ้ย creeper ระเบิดแรงจะตายเวอร์ชันเนี้ย
ไม่ใช่ มันต้องเป็นพี่นัดแน่นอนนะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
โอ้ยจิ้ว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 
ไม่มีทางเป็นพี่เด็ดขาดเลย
พี่ปิดตัวหน่อยสิ เดี๋ยวจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเปล่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังพี่นัทโอ้โหบ้านไอ้อ้อยแหลกละลายหายจากคนแล้วโอ้โหเหี้ย
อุ้ย เออ
โดนจากโดนจากที่นัดแน่นอน
เลยตอนนี้ผมกำลังลุมเลยผมกำลังลุมผมกำลังโดนลุม
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยอุ้ย สะใจสุด
อิดมอน
ไม่
เล่นสี่คนมันนัวจังวะ
พี่ต่อไปก็ได้ไหนล่ะ
ไม่ต้องกดเหี้ยอะไรสักอย่าง
โอ้โหวันนี้ก็รอดไปอย่างด้วยดีอ่ะ กูจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
ตบ
กูอยู่ในนี้กูสบาย
สบายนักหนาเหรอ
สบายเว้ย
มาทุกคน
เข้ามาพ่อองดิ
แม่ง
พี่ไม่เข้าเว้ยพี่จะตั้งเอ้ยเห็นนี่เปล่า
เฮ้ยไอ้อ้อยไปกดหน่อยว่ะ
ไม่ได้กด
กูได้ยินเสียง
ใครโดดินกูไป
กูได้ยินเสียง
ไม่มีอะไรทุกอย่างนอกจาก
กูได้ยินเสียงไอ้อ้อย
ไม่มี
เฮ้ยเปิด
ไม่
ดีเรียบร้อยแล้วไอ้
เปิด
นี่คือคอมมานโดเว้ย
เหี้ย เปิด
Holy shit แดก แดกงับ
ต่อไปเพลงอะไรอ่ะ
ขุดไป
ขุดดิ
เงียบเงียบเงียบ อะไรเนี่ยหนี
โดดินแม่ง
ไหนขุดดิกูขุดไป
กูต้องการดินที่สุดในโลก
พ่อของใครให้มึงเล่นงี้ฮะ
เอาก็เอาที่ขุดมาเอาที่ขุดผมมา ขุดหินอ่ะ
ที่ขุดเหรอพี่ขุดหินพี่ไม่มีว่ะ
ผมพี่ไม่มีผมมี
เออ
พี่กดนะ
พี่มีอยู่สองอัน
ไหนนะผมมีของผมอันหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว ของกูเพิ่งคราฟมาใหม่ชิบหาย
เฮ้ยไอ้เคนบังกดใช่ไหม
มาได้เป็นค่าของ
เฮ้ย
อ้าวไอ้เคนเอาของให้กูมา
โอ้เดี๋ยว
กูหากินก่อน
เฮ้ยพี่นัทกด
อ้าวก็วันที่สองแล้วนี่
ของอะไรอ่ะ
เหรอวันที่สองเหรอกดแป๊บ
กินเหรอ
สอง เออรอบเดียวรอบเดียว
เอา
เมื่อกี้พี่ก็กดรอบเดียว
สองไม่ใช่เหรอ
รอบเดียวพี่กดรอบเดียว
พี่กดสอง
รอบเดียว
พี่อย่าขี้โกง
สอ
รอบเดียว
งอย่าขี้โกงสองสองกด
จริงๆ
เอาดาบให้ใส่กล่อง
เฮ้ยพวกมึงที่จะไม่เป็นทีมเวิร์กพี่จะจุดทีบึ้มบ้านพี่แล้วนะ
ขอหน่อย กดกล่องกู
กันเดนเดน
เออแล้วเอา ใส่กล่องแล้วทำยังไงต่อ
เฮ้ย
เอาใส่กล่องแล้วกดเท่ากันกดเท่ากัน
ไม่ต้องแล้ว
ใส่กล่อง
นี่หานี่
กูยังไม่ได้กด
หนึ่ง ไอ้เหี้ย
ใส่ เอาไข่เก็บละ
หาเกียร์อย่าเอาใส่แล้ว
อะไรมึง
เฮ้ยเจ้าปะโกนเล่านี้
ทุบกองอ่ะ
ออยได้ล่ะ ออยได้ยังกับเพชรอ่ะ
กล่องกล่องกล่อง
ยังกองใส่กองใส่กองกองกองใหญ่ๆอ่ะ
นี่
ใส่
หนึ่งสอง
สองสาม
ไอ้เหี้ยไม่ได้
หนึ่งสองสาม
อะไร
ได้ยัง
ทำไม
เฮ้ยพี่
อีกกดไวจะแต่
หนึ่งสอง
สองสามได้เหรอ
ได้ อาเบ
กูยังไม่ได้กดเลิยกูยังไม่ได้กดกูขอ
ร์
เฮ้ยทำไมพี่มีสองอันอ่ะเนี่ยหนึ่งอันแล้วก็สองอัน
กดหน่อย
เฮ้ยเหี้ยขโมย
ใครก็ได้มาโคนเล็กกับเปิดหน่อย
มาได้ด้วย
ไอ้นี่มันขโมย
โอ๊ตโอ๊ตเอา
พี่บอกแล้วพวกมึงห้ามทำอย่างนี้อีกเว้ย
โอ๊ตโอ๊ตเอาเหล็กกูมากูเปิดไม่เห็น
อย่าสามัคคีกัน
ละ
ให้เขาเอาตัวเอาอันนั้น
เห็นนี่เปล่าเห็นนี่เปล่า
อะไร
เห็นนี่กับนี่เปล่า
ออกมาออกมาออกมา
เนี่ยเห็ นนี่กับนี่ป่ะ
เห็น
ช่วยยังช่วยได้ อ้ากูโดนขัง help me
อ่ะเคนเคนเคน มันพูด มันพูด อ้าวอ้อยเหล็ก
เออ
อื้ออ้าวอ้าวไอ้ห่านี่อือ มานี่มานี่มานี่ก่อน เฮ้ยกูได้ดาบสองอันว่ะเท่ว่ะ
เอาพี่นัทอ้นเก็บไปอีกแล้วนะ
อะไร
อะไร
พี่นัทเก็บเหล็กไปอีกแล้วนะ
ไหนวะแม่เนี่ยไม่เห็นเข้าตัวพี่เลย
พี่มีสามันไหม
ไม่มีพี่ไม่มีสักอัน
ดิน
อู้
ดูข้างบนดูข้างบน
อู้ อ๋ออ๋อคนเลยอ๋อ
คนดูดิเมื่อกี้
โอเค
คนตีน
ไอ้เคน
อะไรเหรอ
โอ๊ตโอ๊ตในส่วนมึงมีเดี๋ยวดู
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เย็นในส่วนดิ
ไม่เหลือเพชร
เด้ง
อะไร
โอเคเรามาปิดคลิปกันเถอะเรามาปิดคลิปกันเถอะ
ไม่มีว่ะ
ไม่เอากูไม่เอากูยังไม่ปิดไว้
เออผมจะเก็บแล้ว
เรื่องของมึง
อ้าวใครอุดบ้านวะ
มาปิดคลิปกันเถอะคลิปของผม
<laughs> คลิปมึงไม่คลิปพี่เด้อ
โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย
Bye, see you again, see you again
เลขของเปิ่นนี้ค่ะ เปิ่นมีก้อนในกล่อง
ลาลา ไม่กดหรอก
ของเปิ้ล